สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่นัดลูกหมากยนต์จังหวัดอุดรธานีนะครับหรือนัดยนต์ตกิจจังหวัดอุดรธานี วันนี้พบกับช่างนัดที่สาขา2บ้านเทื่อมนะครับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะฮะ ช่วงเช้าๆวันนี้ FC เดินทางมาจาก อำเภอใกล้เคียงนะหรือเกือบถึงจังหวัดหนองคายนะฮะ เมื่อวานเข้ามาเช็คไปรอบหนึ่งแล้วนะครับเช็คอาการแต่มาค่ำนะครับทำไม่ทัน มาช่วงค่ำๆ 4-5 โมงเย็นนะครับทำไม่ทันก็เลยนัดหมายให้มา ช่วงเช้าๆของวันนี้นะฮะ ก็มาตามการนัดหมายนะครับสำหรับ Toyota Altis คันนี้นะฮะมาด้วยอาการเสียงดัง ด้านล่างนะครับด้านหน้านะครับ แต่ดังไม่เยอะนะครับดังไม่มากนักนะฮะก็ประมาณ พอรำคาญนะฮะ <laughs> แต่อาการส่วนอื่นยังดียังใช้ได้อยู่นะครับยังดีอยู่เช็คออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ มีราวแหลกพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วก็บูชปีกนกตัวใหญ่ ยางรองกันโคลง3รายการแค่นั้นเองนะครับสำหรับ Toyota Altis คันนี้นะฮะ จะใช้เวลาไม่นานนะครับคาดว่าน่าจะประมาณไม่เกิน3ชั่วโมงนะครับ2ชั่วโมงกว่า3ชั่วโมงก็น่าจะเสร็จนะครับ FC รอรับได้เลยนะครับ <laughs> เพราะว่าราวแหลกซ่อมที่นี่ลูกหมากทำที่นี่บูธทำที่นี่นะฮะ มีอะไรพร้อมเรียบร้อยนะฮะเดินทางมาถึงก็ ไม่ต้องซื้ออะไรมาเลยนะฮะ ร้านนัดลูกหมากยนต์หรือนัดยนตกิจนะครับเป็นโรงงานขนาดย่อมนะครับซ่อมลูกหมาก รถยนต์ขายส่งนะครับซ่อมราวแหลกพวงมาลัยนะครับสำหรับ FC ต่างจังหวัดนะครับที่ต้องการจะส่งลูกหมากมาซ่อมราวแหลกมาซ่อมนะฮะ รุ่นไหนที่หายากๆแพงๆส่งมาซ่อมได้เลยนะครับทุกจังหวัดนะครับส่งขนส่งมาได้เลย ซ่อมเสร็จมีเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่คือนัดลูกหมากยนต์นะเป็นโรงงานผลิตขายส่ง ลูกหมากรถยนต์ รับซ่อมราวแหลกทั่วประเทศนะฮะ โอเคครับช่วงเช้าๆวันนี้พบกับการทำงานของช่างนัดกับ Toyota Altis นะฮะ ถอดลูกหมากกันโคลงถอดลูกหมากกันชักนะครับแล้วก็ถอดลูกหมากปีกนกนะฮะ เตรียมยกแพลงมาได้เลยนะฮะ ส่วนด้านบนถอดยอยไปแล้วนะฮะ ยอยพวงมาลัยถอดไปแล้วนะฮะเรียบร้อย น็อตยึดแท่นเครื่อง ถอดคลายให้หมด ถอดคลายให้หมดน็อตยึดแท่นเครื่อง น็อตยึดแพทั้งหมดนะครับ ด้านซ้ายถอดหมดแล้วนะครับ น็อตยึดต่างๆถอด ไว้แล้วนะฮะ มาถึงด้านขวา เมื่อวานวิ่งลองประมาณหนึ่งแล้วนะครับ วิ่งลองประมาณหนึ่งแล้วมีอาการเสียงดัง ดังมากทางด้านขวานะครับ โอเคด้านขวาถอดแล้วนะครับ น็อตยึดประคองถอดหมดแล้วนะครับ ลูกหมากปีกนกนะครับลูกหมากปีกนกถอดแล้วลูกหมากกันชักถอดแล้วลูกหมากกันโคลงถอดแล้วนะครับ น็อตยึดตัวนี้ถอดแล้วนะฮะ เหลือน็อตยึดอยู่ตรงกลาง ถอดลงมาพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับสองข้าง เครื่องยกมาประจำที่เป็นที่เรียบร้อย ถอดน็อตยึดแพได้เลยนะครับ ตระกูลโตโยต้าทั้งหลายนะครับแพไม่ใหญ่นะครับ แพส่วนใหญ่จะ ไม่ได้เป็นคอกนะ นี่ถอดยกง่ายๆลงมาอย่างนี้แล้ว คราวนี้ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับในการถอดแพ ประมาณ10 นาทีนะ10 นาทีลงมาได้เลย โอเคครับลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวแยกชิ้นส่วนเลยนะครับ โอเคแยกชิ้นส่วนออกมาแล้วนะครับ ราวแหลกถอดออกมาเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวถอดปีกนกอีกทีหนึ่งนะ เนี่ยยางรองกันโคลงพอหมดอายุก็จะเป็นอย่างนี้นะ เขาจะไม่ค่อยซับนะครับ ธรรมดาเขาจะไม่หมุนอย่างนี้นะ ขั้นหมู่บ้าน บูชปีกนกจริงๆยังไม่แตกเยอะนะครับ มีอาการราวๆนะฮะแต่ก็ให้ตัวเยอะแล้วนะครับ ก็เลยเปลี่ยนไปเลยทีเดียวนะฮะ ก็อายุการใช้งานของเขาค่อนข้างนานแล้วนะครับ รถคันนี้ก็ประมาณ10 ปี รถคันนี้ก็ประมาณ8 ปีนะ 8-9 ปี ปี 2017 ปีกนกออกมาแล้ว1ตัวนะครับ โอเค ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปีกนกสองข้างนะครับ ยางรองกันโคลงออกมาแล้วนะครับ ตรงรุ่นเป๊ะพอดีพอดีเลยนะครับ ยางรองกันโคลง เตรียมพร้อมเปลี่ยนนะโอเค เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับราวแหลกกำลังถอดแยกชิ้นส่วนราวแหลกนะครับ วันนี้มีนัดราวแหลก2คันนะครับ อีกคันหนึ่งเป็นรถ MG นะ น่าจะมาสายๆน่าจะมาประมาณ9 โมง 10 โมงประมาณนี้นะ มาจากหนองคายเหมือนกันนะ คันนี้ก็มาจากเกือบๆหนองคายนู่นนะครับใกล้ๆหนองคายเลยนะฮะ ห่างจาก อู่ช่างนัดประมาณ น่าจะประมาณ 40-50 โลนะ ประมาณนี้นะครับ เจาะตัวจิกออกนะครับเขาจะมีรอยจิกย้ำเอาไว้นะฮะกันเคลื่อน เราก็จะออกนะครับ เกี่ยวจะได้ไม่เสียนะครับ แล้วก็ ค่อยขันออกนะครับ ถ้าเราไปขันออกเลยไม่ได้นะครับ ถ้าเราไปขันออกเลยเดี๋ยว เกลียวเสียหมดนะครับรูดหมดเลยนะครับ ฉะนั้นต้องเจาะรอยจิกออกก่อนนะครับ แยกชิ้นส่วนออกมาแล้วนะครับแห้งกิ๊กเลยนะ ตรงรอยเฟืองนะครับ ต้องสังเกตที่รอยเฟืองนะครับ แห้งกิ๊กเลยนะครับเงาแวบ แต่ไม่เสียนะครับ เฟืองไม่คอดเฟืองไม่คอดไม่มีอะไรเสียหายนะครับเพียงแต่ว่ามันจะแห้งนะครับ พอเวลาเขาทำงานเขาจะ มีอาการเสียงดังนะครับเพราะว่าไม่มีจาระบีรองรับนะครับ มาดูที่แกนนะครับแกนสวยนะครับ ไม่มีรอยสนิมแม้แต่นิดเดียว เดี๋ยวปัดเงานิดนึงก็เรียบร้อยนะครับ สวยงาม นะครับ ไม่มีรอยสนิมเลยนะครับไม่มีชำรุดทรุดโทรม รถยังใหม่อยู่นะครับรถยังใหม่อยู่แต่วิ่งไป 200,000 กว่าแล้วนะ <laughs> รถปี 2017 แต่วิ่งไป 200,000 กว่าแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเตรียม บูทเตรียมอะไร บูทออกมาแล้วนะครับ บูทปีกนกตัวใหญ่เดี๋ยวจะให้ดูนะครับเขาจะหนากว่าตัวนี้นะฮะยางเขาจะหนากว่าตัวนี้ มาสังเกตบูทปีกนกนะครับ ตัวนี้ ของใหม่ ดูช่องตันนะครับช่องตันๆนี่นะ ช่องยางตันๆเนี่ยจะเยอะกว่าตัวนี้นะฮะ ที่ผมเอามาใส่ก็เพราะว่าตัวนี้มันหนากว่านะครับ นี่ ยี่ห้อนี้ดีนะฮะ ยังไม่บอกยี่ห้อเพราะว่าผมยังไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ <laughs> โอเคก็ถือว่า ผมเลือกให้อย่างหนานะครับอย่างหนาอย่างดีนะครับ โอเคตัวนี้จะบาง แยกลูกหมากแหลกลูกหมากกันชักนะครับ มาดูลูกหมากกันชักนะครับ ลูกหมากกันชักจริงๆก็ยังไม่หลวมเยอะนะครับยังไม่หลวมเยอะ ก็ยังถือว่าพอใช้ได้อยู่ แต่มันก็เป็นอยู่ในเซตนะครับอยู่ในเซตของ ชุดซ่อมรอแหลกอยู่แล้วนะครับ ก็บูรณะไปพร้อมกันเลยนะครับแต่ลูกหมาก แหลกหลวมแล้วนะครับหลวมแล้ว โอเค บูรณะไปพร้อมๆกันเลย อัดบูทปีกนกนะครับ โอเคเรียบร้อยสวยงาม เสร็จไปแล้วหนึ่งตัว แต่ว่า ตรงปะล่ะ โอเคเรียบร้อยครับ อัดบูทปีกนกเรียบร้อยทั้งสองข้างนะครับเดี๋ยวทำสีให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขัดล้างทำสีสวยงามเลยนะครับ เป็นปีกนกใหม่เลยนะฮะ <laughs> ประกอบเข้าไปแล้วนะครับใส่จระบีประกอบเข้าไปเรียบร้อยแกนขัดเงาเรียบร้อยบูทเปลี่ยนแล้วนะครับ บูท แกนแหลกนะครับตัวนี้นะเปลี่ยนออกเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนออกเรียบร้อยใส่ของใหม่ไปแล้วเรียบร้อย อย่างดีอย่างเนียบ ทำความสะอาดทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับพอดีมาไม่ทันนะครับสองคันพร้อมๆกันนะครับโอเคตั้งแกนแหลกตั้งความหนักความเบาของพวงมาลัยเรียบร้อยนะครับ ประกอบเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ โอเคครับประกอบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเดี๋ยวใส่ลูกหมากแหลกลูกหมากคันชักเข้าไปนะฮะแล้วก็ทำสีนะครับ ปีกนกสองข้างออกมาแล้วนะครับ ยางรองกันโคลงเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ยางรองกันโคลงเปลี่ยนเรียบร้อยแน่นเปี้ย ยิงหลัง โอเค ยึดปีกนกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวราวแหลกออกมานะครับราวแหลกเสร็จแล้วนะ ราวแหลกออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ด้านล่างยึดหมดแล้วนะครับยึดแพยึด แพยึดลูกหมากหมดแล้วนะครับ ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ยึดแพ ยึดปีกนกยึดลูกหมากเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวลงมาข้างล่างนะฮะ เดี๋ยวใส่ยอยเสร็จแล้วตั้งศูนย์ได้เลยนะครับ ตั้งศูนย์วิ่งลองได้เลย ยางรองกันโคลง ราวแหลก ลูกหมากกันชัก ลูกหมากปีกนกบูทปีกนกนะครับ ประกอบเป็นที่เรียบร้อยยึดหมดแล้วนะครับ ยิงน็อตหมดแล้วเก็บรายละเอียดหมดแล้วนะครับ ใส่ยอยพวงมาลัยนะครับ โอเคเรียบร้อยครับใส่ยอยเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวลงมาข้างล่างตั้งศูนย์ได้เลย ประกอบเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวลงมาข้างล่างตั้งศูนย์ก่อนนะ วิ่งลองโตโยต้าอาร์ติสนะครับ นิ่งหมดแล้วนะครับ ปรับตั้งก้านพวงมาลัยข้างล่าง โอเคครับก้านพวงมาลัยตรงหมดแล้วนะครับ ศูนย์ได้ก้านพวงมาลัยตรง เดี๋ยวเข้าไปลองที่ ถนนคอนกรีตก่อนนะครับ คันนี้ขับลองเมื่อวานนะครับ ขับลองเมื่อวาน มีอาการเสียงดังแกลกแกลกแกลกด้านล่างนะครับ เงียบหมดแล้วนะครับ เงียบหมดแล้วนะครับเงียบกริบเลยครับเงียบจริงๆนะครับรถคันนี้ แม้แต่เสียงบอดี้ก็ไม่มีเสียงนะครับ รถคันนี้เงียบดีจริงๆ โอเคครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Toyota Altis คันนี้นะฮะ ซ่อมราวแหลกพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วก็เปลี่ยนบูชปีนกตัวใหญ่2ตัวยางรองกันโคลง2ตัวนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยเงียบหมดแล้วนะครับลองเรียบร้อยตั้งศูนย์เรียบร้อยนะฮะ ขอบคุณที่ใช้บริการนัดลูกหมากยนต์สาขาบันเทือบอุดรธานีนะฮะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ช่องนัดลูกหมากยนต์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ